สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของยอดมวยโลก channel boxing นะครับวันนี้หยิบเอาไฮไลท์ไฟมันๆนะของ โรมันกอนซาเลสนะครับหรือว่าโรมันชกาลิโตกอนซาเลสยอดมวยชาวนิการากัวนะครับ ขึ้นชิงแชมป์ อีกครั้งหนึ่ง กับนักมวยชาวอังกฤษเชื้อสายเยเมนนะก็คือคาลิยาไฟ เป็นแชมป์นะครับ ศีรษะเลี่ยนเตียนลงนั่นแหละก็คือคาลิยาไฟหรือว่า กายยาไฟนะครับนี่ต่อยกันที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับท่านผู้ชม เป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู บี เอ นะครับซุปเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ เส้นนี้เป็น เขาเรียกซุปเปอร์ ซุปเปอร์แชมป์นะยาไฟเป็นซุปเปอร์แชมป์อยู่นะครับ ขึ้นมายกที่สองแล้วนะ โรมันกอนซาเลสก็ยังเดินเข้าหานะครับนี่ ตวัดด้วยหมัดงัดอัปเปอร์คัตขวาซ้ายทีขวาที แล้วก็นานๆจะออกขวาตรงนี่นะฮะเป็นมวยที่ ออกมาได้ต่อเนื่องจริงๆนะครับสำหรับ โรมันกอนซาเลสนะฮะแฟนมวยชาวไทยรู้จักกันดีนะครับอุ้ยเนี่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 ยนะนะ เก่งนะ รายนี้ ขยับรุ่นมาตั้งแต่รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ขึ้นมาเรื่อยเลยนะครับ ฮุกด้วยหมัดซ้ายสองสามทีไปงัดอัปเปอร์คัตขวาทีหนึ่งของกอนซาเลสกอนซาเลสก็ นะ ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ยาไฟนี่ไม่ดูแล้ว เดินลุยเดินอัดอัดใส่อย่างเดียวนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะมวยคู่นี้เจอกัน นี่คาลิดยาไฟทั้งหมดยกไปขึ้นมานะครับนี่ก็คือโฉมหน้าของคาลิดยาไฟหรือว่ากายยาไฟนะครับ นะนักมวยชาวอังกฤษเชื้อสายเยเมนนะอันนี้นี่กระแทกยับซ้ายไปทีหนึ่ง นะกระแทกยับซ้ายไปทีหนึ่งนะ ได้ใหญ่นะได้ใหญ่นะครับเวทธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนี่ได้ใหญ่อยู่แล้ว เนี่ยกอนซาเลสนี่ก็ ปีนเวทขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนมาหยุดที่หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นี่แหละเอา เอานี่ตัดไปตัดไปนี่แลกหมัดตุยลำตัวตัดลำตัวกันไป กระแทกยับกระแทกยับของยาไฟ ยาไฟทิ้งขวาไปทีหนึ่ง กระแทกยับซ้ายไป โอ้ยโดนตัดลำตัวของกอนซาเลสหมัดนี้นะโอ้ยหมัดตัดลำตัวนะนี่เนี่ยทิ้งโอ้ขวาสั้นๆแล้วก็ซ้ายลงล่างนะขวาขึ้นบนอีกทีนี่เนี่ยโอ้ยโดนนะโดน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 ของยาไฟเข้าไป นี่โดนโดนโดนหมัดขวายาไฟยัง เจ็บอาการอยู่นะฮะเจ็บอาการอยู่ยังไม่เท่าไหร่นี่งัดอัปเปอร์คัตซ้ายทิ้งขวายาวๆขวาอีกทีของกอนซาเลสกวนเลยงัดอัปเปอร์คัตของกอนซาเลสอีกที โอ้ยเนี่ยเดินเข้าหาเลยนะครับยาไฟเดินเบียดอุ้ยโดนเบียดเข้าก็โดนกระแทกยับซ้ายโอ้ยงัดอัปเปอร์คัตซ้ายของกอนซาเลส โอ้โหนี่กอนซาเลสต่อยไม่หยุดนะ เก่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่มวยเก่งมวยเก่งมวยดีมีฝีมือนะครับโรมัน กอนซาเลส แต่ก็ยังว่านะวิถีทางมวย นะครับท่านผู้ชม มวยเก่งก็ต่อยรอแพ้กันทั้งนั้นนะเอาอุ้ยฮุกขวาฮุกซ้ายของยาไฟวืดไป นี่งานประคัดขวาของกอนซาเลสกอนซาเลสก็ตั้งการ์ดแน่นๆเลยนะหาจังหวะสวน นะครับ นี่เบียดก็หาเอาเบียดก็หา ฮุกซ้ายตุยลำตัวของยาไฟฮุกซ้ายยาไฟทีหนึ่ง โอ้ยโรมันก็สวนสวนสวนนะเป็นชุดนะครับสี่ห้าหมัดสวนอีกขวาทีหนึ่งของโรมันกอนซาเลสตัดลำตัวด้วยหมัดซ้ายกอนซาเลสกอนซาเลสฮุกขวาฮุกซ้ายขึ้นบนอุ้ยทิ้งขวาตรงฮุกงัดอัปคัตเอางัดอัปคัตเอา อุ้ยใส่กันอย่างนี้ใส่กันอย่างนี้นะครับนี่ เสีย เรียกว่าเป็นแชมป์เนี่ยมันต้องสู้สินะ โอ้ยเอาเอาไว้เอางัดกันเข้าไปงัดกันเข้าไปอีก เนี่ย นะโอ้ยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่เอากรรมการแยกมา เอาไงเอาไงอะไรมีอะไรมีอะไรสิ มีอะไรสิกรรมการ นะขอเวลานอก ยังไงฮะ ยังไงเอา ฟันยางหรือเปล่านะครับเอาขึ้นมา ใส่กันใหม่โอ้ยออกมาดอกนี้ดอกนี้ยาไฟดักสู้เลยยาไฟไม่หนีแล้วกระแทกแยบไปสองสามหมัด กอนซาเลสนี่งัดงานกระแทกแยบซ้ายไป ทั้งแยบซ้ายทั้งงัดอัปคัตนะนี่อัปคัตสั้นๆนะครับนี่ จังหวะมุดมุดหรือว่าไม่ระวังเนี่ยจะโดนนะ กอนซาเลสยังเดินเดินโอ้ยทิ้งขวาไปตัดสายลำตัวงัดอัปคัตขวาทีหนึ่งนี่งัดออกไปงัดออกไป ยาไฟยังเบียดอยู่นะครับยังเบียดอยู่เอา มาใครจะเบียดใครจะเบียดเอากอนซาเลสทิ้งขวามาบวกเลยยาไฟบวกเข้าไป บวกที นะบวกที ทิ้งขวาทิ้งขวาของยาไฟนี่ขวายาวๆของยาไฟ นะครับนักมวยอังกฤษเชื้อสายเยเมนนะครับ ต่อยสมัครสมัครเล่นมาอย่างโชกโชนเหมือนกันนะครับสำหรับคาริยาไฟหรือว่ากายยาไฟนี่แหละ อันนี้นะงัดอัปคัตขวาไปทีหนึ่งของยาไฟเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับ นี่เอากอดกระซิบอะไรกัน <laughs> กระซิบกระซิบมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยกอนซาเลส ได้ชุดนี้ยาไฟก็สวนคืนเลยนะสวนคืนสวนคืนเอา จริงจริงขวามาขวามาของกอนซาเลสขวาก็ยาไฟมายาไฟเอา ยังไม่ยอมไม่มียอมไม่มียอมโอ้ยนี่ฮุกซ้าย ยาไฟหมัดนี้เข้านี่ครับนี่นะฮุกซ้ายทีสองทีเลย โอ้ยกอนซาเลสรัวเลยรัวเลยรัวอุ้ยอุ้ยเอา รัวรัวมารัวมางัดอัปเปอร์คัตทีนึง นี่แหละสไตล์ของกอนซาเลสนะครับก็คือออกหมัดได้ไม่หยุดจริงๆนะ ซ้อมไม่ดีฟิตไม่ถึงเนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นลม นะออกหมัดได้ต่อเนื่องจริงนะครับนี่ขึ้นมายกห้าแล้ว ยกห้ายังมุดมุดก้มๆเงยๆเอายาไฟ ขึ้นมายกนี้เป็นไง เป็นไง มีอะไรไหมเอา เอาโอ้ยโดนตัดลำตัวงัดอัปเปอร์คัตซ้ายโอ้ยฮุกด้วยซ้ายของโรมันตัดลำตัวของโรมันโอ้ยนี่นะออกมาได้ต่อเนื่องจริงนะครับนี่นี่เนี่ย จังหวะออกหมัดจังหวะการยืนมวยนี่สวยงามนะครับ นี่ ตบหมัดหมัดซ้ายหมัดขวาเอา ซ้ายตัดลำตัวซ้ายตัดลำตัวขวาขึ้นบนของโรมัน โอ้โหเนี่ย ยาไฟนี่ต้อง แม่ เบียดสู้ไม่ได้นะเบียดสู้สู้ความคล่องแคล่วว่องไวของกอนซาเลสไม่ได้จริงๆนี่นะนี่นะต้องโฉบออกข้างนอกไป นะโฉบออกข้างนอกไปไม่ กว่าจะออกได้แต่ละหมัดอีกกอนซาเลสซัดมาสี่ห้าหมัดละเนี่ยนะ ทุบลำตัวได้หมัดซ้ายแล้วก็งัดด้วยนะงัดอัปเปอร์คัตด้วยฮุกซ้ายตัดลำตัวด้วยเนี่ยกระแทกยับซ้ายไปของกอนซาเลสทิ้งขวาของกอนซาเลสไป อย่าไปก็สวนมาสวนมางัดมางัดมาสู้เหมือนกัน งัดมาสู้เหมือนกันเอา นี่ กอนซาเลสงัดสู้เหมือนกันนะครับ
Get on your toes and box. You don't have to be
โอ้ยโอ้ยสิงโอ้ยของยาไฟ เอาเอางัดโอ้ยเสตลาออกมาก็หมัดขวาตบเข้าซ้ำอีกนะเอาทิ้งขวาตรงของยาไฟ ยาไฟ นี่นะ โอ้ยตัดลำตัวได้หมัด ฮุกซ้ายของยาไฟโอ้ยเนี่ยโอ้ยโดนเหมือนกันนะ โดนเหมือนกันนะครับกอนซาเลสก็โดนเหมือนกันนี่ โดนโดนเหมือนกันนะครับโอ้ยเอา การแยกทั้งคู่ออกไปใส่กันไหม เบียดเข้าหาเบียดเข้าหาเหมือนเดิมเบียดเข้าหาเหมือนเดิมทิ้งขวาตรงของโรมัน ก่อนเสลงัดซ้ายทิ้งขวาไป โอ้ เนี่ย ยังกอดกันอยู่กรรมการแยกทั้งคู่ออกมานะครับยาไฟยาไฟฮุกซ้ายวืดไป นี่รู้สึกว่าการ speed หมัดนี่เป็นรองนะเป็นรองกอนซาเลสเลยนะครับสำหรับคาริยาไฟ นะโอ้ยเอาเอา นี่ นี่นะนี่นะเอา ใครจะได้โอ้ยเนี่ย ใครจะได้โอ้ยวืดไป ถึงกับขาลอยเลยหมัดนี้ โอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเอ้า อย่าไฟเห็นไม่ได้นะมีแผลนะ มีแผลแตกเอ้า เห็ดบัตรเห็ดบัตรกรรมการบอกเตือนระวังหน่อยนะโอ้ยาไฟเห็นเลือดไม่ได้นะ มีหางคิ้วขวาดิเลือดซิบๆเหมือนกันนะโอ้ย กอนซาเลส นี่ กอนซาเลสเอ้าเนี่ยบล็อกมันแล้วก็เดินเข้าหาเลยนะครับนี่นี่เดินเข้าหา โอ้ยต่ออย่างนี้เอ้า นี่ยังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่
Inside, and then he'll, he'll fire off a right hand. It just comes
เอาชุดนี้จะเป็นของใครโอ้ยกอนซาเลสทิ้งขวาแล้วซ้ายตามนะ
but he'll pop you.
ออกขวาแกจะมีซ้ายตามออกมีซ้ายออกซ้ายแกจะมีขวาตามตลอดนะนี่ยาไฟก็โอ้ย speed มันก็ ใช้ได้เหมือนกันนะ นี่ได้ใหญ่ด้วยนะแรงปะทะแรงเบียดสู้ได้หรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโดนซ้ายโดนขวาอีกโอ้ย โอ้ยโดนขวาของกอนซาเลสก็โดนกอนซาเลสนี่นะอย่างนี้นะก็ต่อยนะครับนี่ จะออกหมัดได้ไม่หยุดจริงๆนะโรมันกอนซาเลสนะครับนี่เอา โอ้ยฮุกซ้ายของยาไฟขวาของกอนซาเลส
Staying very busy and Yafai staying right in front
เอาใครจะได้เอากรรมการแยกออกไป
Well, I'll give Yafai
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ฮุกซ้ายยาไฟยาไฟตัดลำตัวได้หมัดฮุกซ้ายที่โดนขวาของโรมันกอนซาเลสโดนขวากอนซาเลสไปอีกทีโอ้ยหมดยกไป
And he is just
แม่สุดยอดเลยนะครับเหมือนนี้ขึ้นมายกเกตแล้วนะครับท่านผู้ชม ติดตามกันต่อติดตามกันต่อว่าใครจะอยู่ใครจะไป
Again, just, you know,
นี่
in a comfortable position,
โรมันกอนซาเลสเนี่ยนี่นะแฟนมวยชาวไทยคุ้นหน้าคุ้นตาก็ดีนะครับนี่
You know, Chocolatito's been knocked down three times in his career, knocked out
เอา เดิน นะ ไฟนี้ต่อยหลังจากที่แพ้ให้กับนัก Muaythai ไปนะครับ
Yafai can't commit to this
นี่ก็ขึ้นชิงแชมป์ของ
Knocked out before. I can hurt him.
ดับเบิลยู บี เอ หรือว่าสมาคมมวยโลกนั่นแหละนะครับท่านผู้ชม นี่ขึ้นยกที่เจ็ดแล้วยังเดินเข้าหาอยู่นะยังเดินเข้าหาอยู่โรมันกอนซาเลสนะครับเป็นฝ่ายขยับยาไฟก็ ตัดลำตัวด้วยหมัดซ้ายโดนขวาของโรมันกอนซาเลสไป นี่นะ ฮุกขวามาก็ติดการ์ดนี่นะโอ้ยแรงปะทะ โดนแล้วตุปัตตุเป๋นะมีอาการนะครับคาริยาไฟโดนของกอนซาเลสแล้วมีอาการ ยาไฟนี่มีอาการมีอาการโอ้ยตุปัตตุเป๋แล้วโอ้ยมีอาการมีอาการมีอาการโอ้ย ยกนี้ รอดหรือไม่รอดเอากอนซาเลสเดินเข้าหาเลยนะนี่นะหมัดขวาต่อย เข้าไปหลังกาดเลยนะฮะนี่นะตัดต่อยหมัดขวาของกอนซาเลสนะครับ
Bit too. That eye is swollen up.
นี่
That left eye from the
หมัดซ้ายค้ำหมัดขวาขวาขวาเอาระวังแต่หมัดขวาระวังโดนงัดอัปเปอร์คัตซ้ายนะโอ้ยนี่ขวาอีกแล้วนะครับ นี่ต่อยเข้าทะลุหลังกาดไปโน่นเลยนะครับนี่
Misses with the right hand.
ยาไฟก็สู้สวนสู้เหมือนกันโอ้ยโดนตัดขวาลำตัวบัดนี้ที่ก็เอียงเลย นะ
That's rounding Yafai's
เอาหมดยกเอาขึ้นมายกที่แปดเอาสิเอาสิสู้กันต่อสิเอาสิเอาสิ
hooks to the body.
เอาสิเอาสิเอามานี่
They can muscle on the inside,
ใครจะอยู่ก็จะไปนะครับนี่
is comfortable.
เอา เอายังไงเอากรรมการเอาให้ชกต่อ ชกต่อบูกันต่อบูกันต่อเอา ใครใครจะโดนใครจะ โดน ใครจะโดน
Said he wanted the edge, wanted to feel fear.
ใครจะโดนโดนของ กอนซาเลสเข้าไปโอ้ย
Right hand by Chocolatito snaps the head back of Yafai.
โดนของกอนซาเลสโดนของกอนซาเลสโดน
Yafai getting beaten up is looking to punch now.
อย่าไฟโดนนะนี่นี่โอ้ย สับ
And now he's dancing away.
footwork หนีแทบไม่ทันเลยเอา
Now he needs to buy himself some time.
เต้นไปเต้นไปรอบเวทีไป โดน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 ไหมโดน
Chocolatito comes in for the kick.
ไหมโดนไหมโอ้ยโดนจนได้โอ้ย
He's been here so many times before, and down goes Yafai. That's a knockdown.
โดนปลายยกด้วยนะครับนี่โอ้ย นับไปนะ มันสเต็ปเท้ามันหนีไม่ออกหนีไม่ทันแม่เช็ดนวมหน่อย
Final seconds.
โอ้ยเอา มา
Yafai has been beaten down
หมดยกซะแล้วนะโอ้ยปลายยกด้วยนะนี่ดูจังหวะที่โดนนะครับ
and Relentless pressure by Chocolatito going to the body.
ดึงตัวหนีไม่พ้นก็โดนอย่างนี้แหละ
And this is
นะ
old school Chocolatito, breaking them in half, coming from the top.
เนี่ย ทุบ เข้าไปเนี่ยเต็มกก หูนะถึงกับ
Nothing really was vicious there. It's just a relentless
นวมแตะพื้นก็ต้องนับ นะครับคาริยาไฟโดนไปหนึ่งนับนะครับในปลายยกนี้
of little small shots, upstairs and downstairs, breaking down Yafai.
นะนี่
Yeah, there was no signature of coup de grace shot
นี่แหละความ ร้ายกาจของ โรมันกอนซาเลสนะครับท่านผู้ชม
on that. It was accumulation of punishment.
เอาขึ้นมา
In the corner, how do you feel?
นี่นะจับตา ดูยกนี้นะครับยกที่เก้านะ
Good, sir. He said,
ครับนี่หนีพ้น
He sure is fighting.
ไหมหนีพ้นไหมมึนไหมหายยังนะ
Aren't you supposed to never I just want to say, you look good.
หายยังหายมึนหายงงยังกอนซาเลสเดินเบียดเข้าหาเลยนะครับเกรงหมัดขวาแน่นๆ
Not only
เกรงหมัดขวาแน่นๆนะ
be concerned, but it looks like
ทิมปังโอ้ยหมัดเดียวไม่เหลียวแล
Right hand from Chocolatito.
เดินเข้ามุมด้วยความมั่นอกมั่นใจเลยนะครับเอา ตุ๊บปัตตุ๊บเป๋ขึ้นมาโอ้ยกรรมการจับแล้ว
The champ is back. Chocolatito
ที เค โอ ไป เลยนะครับ
has the title belt again.
ในยกที่เก้านี่แหละนะครับก็ โรมันกอนซาเลสเป็นฝ่ายเอาชนะ ที เค โอ นะครับคาริ ยาไฟไปใน
A tough guy in Kal Yafai,
ยก ที่เก้านั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ย
and he beat him down. An Olympian, an undefeated champion, and
เนี่ยคว้าแชมป์ ซูเปอร์ฟลาย เวทของสมาคมมวยโลกไปค
out with that right hand right there.
รองนะ
And this is what I was saying earlier, Brian.
ครับ นี่
Only great fighters
ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตาม รับชมนะ
come back from devastating knockouts.
ครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยกัน
And Chocolatito, he proved once, and he proved again why he's the king.
แล้วกันกับยอดมวย โลก channel boxing นะครับวันนี้ลากันไปก่อน
And he was the pound for pound king, and now he proves why again.
นะครับคลิปหน้าเจอกัน ใหม่
He said he had a great camp.
สวัสดีครับ
Roman Chocolatito Gonzalez.